Give it to me like.
Three, two, one.
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันประชุมผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน ขอแนะนำตัวคณะคุณครูสายชั้นป .ห้า ทั้งหมดนะคะ เรามาเริ่มกันที่ หัวหน้าสายชั้นป .ห้า นะคะ คุณครูสุภาพรเมืองจันทบุรี ซึ่งคุณครูสุภาพรนี้มีหน้าที่เป็นหัวหน้าสายชั้นของสายชั้นป .ห้า แล้วก็รับผิดชอบ อ่าเป็นครูพิเศษของสายชั้นป .ห้า ด้วยนะคะ เรียกสั้นๆว่าครูแพนหรือครูอ้อยก็ได้นะคะ สุภาพรสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง บ่อยางเป็นหลักนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือจะสอนวิทยาศาสตร์เป็นหลักค่ะ ต่อไปขอแนะนำตัวคุณครูประจำชั้นป .ห้าทับหนึ่ง นะคะ คุณครูคนสวยคนนี้ชื่อว่าคุณครูเฉลิมขวัญประยูรเต็มค่ะ หน้าที่หลักนะคะ คุณครูเฉลิมขวัญสอนวิชาภาษาต่างประเทศหรือเรียกว่าวิชาวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ งานข้อมูลสารสนเทศ แอล อี ซี ประจำสายชั้นนะคะ แล้วก็รับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นป .ห้าทับหนึ่ง สำหรับงานสอนนะคะ คุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ชุมนุม แล้วก็ลูกเสือของสายชั้นป .ห้า นะคะ ต่อไปมาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นป .ห้าทับสอง นะคะ คุณครูประจำชั้นป .ห้าทับสอง นะคะ คือคุณครูธวัชชัยศรีแสงแก้วนะคะ ซึ่งคุณครูจะรับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นป .ห้าทับสอง เป็นหัวหน้าอาคารสถานที่ เป็นเจ้าหน้าที่งานธนาคารสายชั้นป .ห้า คุณครูธวัชชัยสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชุมนุมลูกเสือของชั้นป .ห้า นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ก็แนะนำให้มาพบกับคุณครูธวัชชัยได้นะคะ สำหรับสายชั้น ป ห้าทับสาม นะคะ นักเรียนคนไหนที่สังกัด ป ห้าทับสาม นะคะ จะได้เจอกับคุณครูพีรยารุลปักนะคะ คุณครูพีรยาจะทำหน้าที่เป็นคุณครูประจำชั้น ป ห้าทับสาม มีหน้าที่เป็นรองหัวหน้าสายชั้น ป ห้า ทำหน้าที่งานธนาคารสายชั้น ป ห้า และวิชาหลักที่คุณครูพีรยาสอนก็จะเป็นวิชาภาษาไทย บอยางศึกษา ชุมนุม ยุวกาชาด แล้วก็แนะแนวนะคะ ต่อไปขอแนะนำคุณครูพิเศษสายชั้น ป ห้า นะคะ คุณครูพิเศษประจำสายชั้น ป ห้า เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองคนค่ะ คนแรกนะคะ ได้แก่คุณครูดวงกมลค่ะ คุณครูดวงกมลจันทนะเป็นพี่ใหญ่ของสายชั้น ป ห้า เลยนะคะ อ่า คุณครูมีหน้าที่รับผิดชอบหัวหน้าโครงการอาหารกลางวันนะคะ เป็นครูพิเศษประจำสายชั้น ป ห้า และเป็นเจ้าหน้าที่แนะแนวสายชั้นนะคะ ใครที่ประสงค์จะขอทุนนะคะ ก็ไปคุยกับคุณครูดวงกมลได้นะคะ สำหรับวิชาที่สอนนะคะ สอนวิชานาฏศิลป์ เอส บี เอ็ม แอล ดี นาฏศิลป์ ชุมนุมและยุวกาชาดค่ะ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้สอบถามได้นะคะ ครูพิเศษคนสุดท้ายของสายชั้น ป ห้า นะคะ อ่า ได้แก่คุณครู phamornphan thongtrachu นะคะ คุณครู phamornphanเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระศิลปะ รับผิดชอบงานห้องสมุดโรงเรียนนะคะ รับผิดชอบเวรสวัสดิการของสายชั้นนะคะ เป็นหัวหน้าเวรสวัสดิการสายชั้น แล้วก็เป็นครูพิเศษของสายชั้น ป ห้า นะคะ วิชาที่สอนคุณครูสอนวิชาศิลปะ บอยางศึกษา นักเรียนคนไหนต้องการจะทำบัตรห้องสมุดนะคะ หรือว่าไปใช้บริการห้องสมุดติดต่อสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลาค่ะ สุดท้ายนี้ คณะคุณครูสายชั้น ป ห้า ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งผู้ปกครองและนักเรียนสายชั้น ป ห้า และมีปัญหาอะไรสอบถามได้ตลอดเวลาค่ะ ด้วยรักจากคุณครูสายชั้น ป ห้า ค่ะ